เคยไหมคะที่อาบน้ำลูกแล้วพาลูกมาทาโลชั่นก็แล้วแต่ผิวของลูกก็ยังคงมีปัญหาทั้งปัญหาเรื่องผดผื่นความคันและปัญหาเรื่องของจุดแดงๆตามตัวไม่หายสักทีรักษายังไงก็ไม่ดีขึ้นนะคะวันนี้ค่ะก็มีตัวมานำเสนอนะคะว่าอาจจะเป็นทางเลือกที่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สามารถดูแลผิวของลูกน้อยให้มีความแข็งแรงแล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นได้มากขึ้นค่ะสำหรับเรื่องของสารประกอบตามธรรมชาตินะคะอย่างสมุนไพรไทยประเภทของขมิ้นชันแล้วก็ไพรเนี่ยก็จะมีการใช้แล้วก็มีการวิจัยมาอย่างยาวนานว่าสามารถที่จะช่วยให้ความแข็งแรงของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เก็บกักความชุ่มชื้นในผิวได้ดีขึ้นรวมถึงตัวขมิ้นชันเนี่ยยังถือว่าเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของตัวแบคทีเรียและเชื้อราจนสามารถเอามาใช้รักษาเรื่องของกลากเกลื้อนตามฉบับของสมุนไพรไทยได้อีกด้วยนะคะ ส่วนไพรเนี่ยก็มีงานวิจัยเยอะแยะเลยค่ะว่าสามารถช่วยทำให้ตัว skin barrier หรือว่าชั้นผิวเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากการอาบน้ำและทาโลชั่นตามปกติ เราสามารถใช้พวกของผงสมุนไพรค่ะพอกตัวของลูกได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณที่มีปัญหาแต่ต้องไม่เป็นลักษณะของตัวแผลเปิดหรือแผลติดเชื้อนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของลูกเนี่ยได้รับการบำรุงอีกหนึ่งขั้นค่ะอย่างไรก็ตามหากว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ เราจะต้องมาดูส่วนประกอบให้ดีๆว่าลูกของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการแพ้ส่วนประกอบหรือไม่นะคะ และครั้งแรกที่ใช้เนี่ยเราจะต้องทำการเทสอย่างดีก่อน เช่นการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นทาบริเวณของท้องแขน ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วล้างออกแล้วดูว่ามีลักษณะของผื่นผดตามมาหรือเปล่า ถ้ามีแบบนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้สรุปแล้วค่ะ สมุนไพรไทยอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สามารถดูแลผิวของลูกน้อยให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ
Dodolove.